จับลูกดีๆนะแกะแก้มเอ้ยเดี๋ยวกินคอรอลงหันได้ลูก
ไม่ได้เอาไฟมาด้วย
ที่นี่ ที่แคบแคบเลือกที่ได้แคบแค่ที่จะออกตั้งแต่ตรงโน้นก็ไม่ แต่จริงๆน้องก็เจ็บตั้งแต่ตรงโน้นแหละก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งเบ่งถ้ามันยังไม่ออก ดีน้อง
เอาแค่แค่พาลองอย่างเดียวเนาะ ถูกไหม
ยุงหลายหลายสูง ตายแล้ว
จะลองน้องไว้ข้างใน
ผู้หญิง ฉุกเฉินจริงๆ
บัตรประชาชนบัตรประชาชน
ใช่ของแกนแล้วเนี่ย
รับไม่ได้พี่หมี
เด็กผู้หญิงนะ
ตั้งตั้งลูกตั้ง ฟังคำสั่ง
บอกเขายัง
ไปได้ไหมไปด้วยได้ไหม
คนท้องอะนะ ตั้งชื่อน้องตั้งชื่อน้อง
ตรงก็ตรงก็เบอร์ห้องนี่เลย สองสองสองเก้า
เหตุการณ์เป็นยังไงครับ
ก็พอดีเขาปวดท้องแล้วก็เลย ลงมาว่าจะไปหาหมอเขาคลอดกลางทางเลยครับ
อันนี้คือลูกสาวของคุณพ่อใช่ไหม
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นท้องแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ท้องแรกดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
การได้ตั้งชื่อหลานชายไว้หรือยัง
เอาชื่อสงกรานต์เลยครับ
ผู้หญิงผู้ชายนะเมื่อกี้
ผู้หญิง
ผู้หญิงเนาะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายหนู
ผู้หญิงนะ
ผู้หญิงครับ พี่ชายคนโตเขาตั้งชื่ออีกที
อ๋อแต่เบื้องต้นอยากได้ชื่อว่าสงกรานต์ไหมด้วยว่ายังไง
<laughs> น้องสงกรานต์ไม่ใช่มั้ง ผู้หญิงชื่อสงกรานต์ก็ไม่ไม่น่ารักอะนะ แล้วล่ะ
เจ็บท้องประมาณกี่โมง
ลุงเขา เจ็บแป๊บเดียวเอง เดินลงมาอาบน้ำเขาอาบน้ำเสร็จก็เดินลงมาเลยเนี่ยเดินลงมาหาไม่ทันผมจะเอารถออกไปหาหมอไม่ทัน
ก็เลยคลอดที่นี่เลย
ครับ
ครับผม
แพทย์เขาพามาก็เรียบร้อยตรงนี้แหละผมไปสตาร์ทเครื่องรถรออยู่ พอดีมันเข้ายากออกยากด้วย
ครับผม
ที่เนี่ยถ้ามัน มันไม่ใช่แค่แบบมันไม่มีที่จะเข้าอ่ะ มันพอเราเข้าไปแล้วเราออกไม่ได้เลย
เป็นไงบ้างครับ
ครับผม
ตอนแรกเลย
เขาก็ก็คนคนที่เสื้อสีฟ้าเขาวิ่งมาแจ้งบอกว่า เรียกรถฉุกเฉินให้หน่อยเรียกรถฉุกเฉินให้หน่อยคนคลอดลูกคนคลอดลูกก็คลอดแล้วคลอดแล้วก็ว่าอย่างงี้ครับผมผมก็บอกโทรให้เรียกรถฉุกเฉิน
ครับผม ครับ ก็เลยเธอเลยโทรเรียกรถพยาบาลมานะครับ
ครับผม
ครับผม